พร้อมนะอ่ะ
อ่ะวันนี้มา
ฟรีนเบคจ๋าสิบแปด ปีเนาะกับซีเจมอครับเป็นไงบ้างครับเป็นครับ
มาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้าง
ก็ Happy Birthday
Happy birthday นะคะ
ค่ะ
ซี เจ More สิบแปด
ใช
ปีแล้วนะคะ
่
ก็อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าเอ่อได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะใน ซี เจ More
เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ
เห็นว่ามีกิจกรรมดีๆที่ต้องเข้าไปร่วมทำด้วยอะไรเล่าให้ฟัง
ใช่ก็คือเราจะไปช่วยน้องเต่ากันแบบเป็นน้องเต่าตัวเล็กๆกับเออแล้วก็จะมีเต่าที่แบบเขาบาดเจ็บอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวต้องไปช่วยน้องๆก็อิ่มบุญอิ่มใจแน่นอน
เหมือนจะเป็นการดูแลก่อนที่พาน้องกลับเข้าทะเลค่ะ
ใช่ ใช่
ก็ไม่ได้ไปกันแค่สองคนเพราะว่าต้องมีแฟนๆไปด้วย
ใช
ใช่่ผู้โชคดีค่ะสี่สิบคนเลย
ค่ะ
มีวิธีการยังไงคะเขาจะมาร่วมของเราแล้วเพราะแฟนๆเราเยอะเหลือเกินแล้วพักแค่สี่สิบเอง
อ๋อ <laughs> ก็ต้องซื้อของใน ซี เจ More ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อเอาใบเสร็จค่ะไป add ไลน์แล้วก็จะได้แบบ Lucky Draw ใช่
เนี่ยแล้วก็มีคอนเท
แล้วก็อีก ใช
นต์ค่ะจะเป็นเอ่อ
่ใน TikTok
TikTok ค่ะ ก็จะเข้าไปในสาขาก็ได้ของ ซี เจ ค่ะ แล้วก็ไปทำโจทย์ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กันค่ะ
ทำคอนเทนต์
แล้วก็แท็ก
ก็อยาก
เอ่อ ซี เจ More ที เอช นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าอย่าลืมสมัครสมาชิกค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือวันนั้นก็จะได้แบบว่าไปทั้งอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็อิ่ม่เอมไปกับคู่เราด้วย
ใช
อย่า
ใช่ค่ะ
เตรียมอะไรไปสำหรับแฟนๆวันนั้นเป็นพิเศษอีกด้วยไหมคะนอกจากไปทำบุญด้วยกันแล้ว
สนุกกัน ความสดใส
ใช่ เตรียม energy ความสดใสมาจอยด้วยกันนะคะ
<laughs> เตรียมใช่เตรียมเตรียมความสุขไปมอบให้กับทุกคนเลยค่ะ
แล้วปกติจริงๆเราเป็นคนชอบทำบุญอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ก็ก็มีบ้างเนาะหรือว่าก็เข้าวัดเอ่อจริงๆก็สวดมนต์
อืม
เ
โอ้
อืมใช่ใช่
ออแต่ครั้งนี้จะเป็นกับไปกับสัตว์กับน้องเต่าเป็นครั้งแรก
อ๋อ ถ้าถ้ากับน้องเต่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกค่ะ
น่าสนุกเนาะ
ใช
ใช่เพราะว่าแบบเห่มือนเหมือนใกล้ทะเลใช่ปะชลบุรีใช่ค่ะ
เนี่ยน่าจะสนุกดีนะคะ
น่าสนุก
อ่ะงั้นฝากเชิญชวนแฟนๆเลยค่ะที่ตั้งตารอจะต้องร่วมแคมเปญนี้
ใช่อ๋อก็ฝากแฟนๆทุกๆคนนะคะมาร่วมสนุกกันแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันมา enjoy อิ่มบุญอิ่มใจด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะมากันเยอะๆนะคะ
อืม
ช่วงนี้ก็งานคู่ยังรัวๆนะคะ
อืม
ค่ะ
<laughs>
ยังรับได้อีกเนาะ
<laughs> มาได้อีกค่ะ
ได้มาได้เรื่อยๆค่ะ
มันมันรุมยาวอะไรไปถึงไหนแล้วฟรีนเบคสำหรับงานคู่ของคู่เราอะไรอย่างเงี้ยครับคิวมันรันยาวไปถึงไหนลูก
เออ เดือนหน้าเดือนเดือนหน้าประมาณเดือนหน้าหน้า
เดือน เดือนหน้า หน้าหน้าหน้าค่ะ
เดี๋ยวหน้าหน้าหน้าไปอีก
หน้าหน้าหน้าไปอีก
ใช
ใช่ค่ะ
่ ค่ะ
เออ
แต่ก็ก็ยังมีวันว่างอยู่ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
มันยังมีอะไรที่เราแบบเออจะรับหรือไม่รับหรือการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยมัน
โอ้ anything เนาะแบบ
ใช่ มาได้เลย
เราเราอยากทำงานทุกๆวันค่ะ
อ่า
มีค่ะมีค่ะเดี๋ยวอีกเนี่ยไม่กี่วันก็บินฮ่องกงค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
เป็นแฟนมีตหรือเป็นอะไรยังไง
แฟน แฟนมีตค่ะ เป็นแฟนมีต
แฟนแฟนมีตแฟนบูมของเรา
ยังเหลืออีกหลายที่ประเทศไหมคะที่ที่จะต้องไป
โอ้จริงๆเยอะนะเยอะ
เหลือเหลือเยอะค่ะ
เยอะอยู่ค่ะ
เท่าที่ list ที่เคยดูก็เยอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบไปไปอีกรอบนึงก็ค่อนข้างบ่อย
ใช
อย่างฟิลิปปินส์เนี่ยไปหลายรอบเนี่ย
่
อืม อย่างฮ่องกงเตรียมอะไรพิเศษเซอร์ไพรส์ไปบ้างครับ
โอ้หนูว่ามีเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนน่าจะแบบชอบแล้วก็ว้าวขนาดหนูเองยังว้าวเลยอะ
อะไรเอ่ย
คือ
ไม่บอก
กลับไปอีกครั้งพิเศษกว่าเดิมใช่ไหมกลับไปอีกครั้งพิเศษกว่าเดิมเนาะ
พิเศษมากค่ะ
ทุกครั้งก็จะเอาความพิเศษไปค่ะ
ทุกครั้ง ใช่พยายามแบบว่าหาอะไรใหม่ๆให้แบบ
ใช่
ตื่นเต้นน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างแบบการไปแต่ละครั้งของเรามันได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือพวกภาษาภาษาอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
อืม
โอ้เยอะมากเหมือนแบบถ้าสมมติไปเออข้างนอกมันก็จะได้ใช้ภาษาเยอะขึ้นอย่างบางทีเรามีกำแพงภาษาแต่ว่าแฟนๆก็เหมือน
ใช่ใช่
enjoy กับเราทุกๆทุกๆ moment เลยเนาะ
ใช่จริงๆจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจแต่ก็คือ enjoy ไปด้วยกันนะคะ
แล้วก็เรื่องอาหารสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ enjoy มากแบบบางทีแบบเจออะไรที่เราไม่เคยกินที่ไทยเลย
เราก็จะลองกินดูเอออันนี้อร่อย
เรียกว่าเป็นช่วงในชีวิตที่เดินทางไปต่างประเทศเยอะที่สุดนะคะปีนี้
อืม
ใช่ค่ะ
อย่าอย่า
ใช่เพราะว่าปีที่เราเราแทบไม่ได้ค่อยบินเท่าไหร่
มันเจอช่วงโควิดด้วยที่ไม่ได้ไม่ได้บินไป่ไหนเลย
อ๋อใช
อ่ะหนังเราถ่ายทำไปถึงเริ่มอย่าง
หนังค่ะ
หนังอ๋อหนัง
เจ็ดสิบ
อ้าว
อ๋อ
ของ
น้อง
หนัง
ของของเบ
น้องของเบส
หนังเบกกี้
คค่ะ
Yeah ก็อยาก congratulation ทุกๆคนเลยค่ะ พี่ พี แอล แอล ทุกคนแล้วก็เอ่อทุกคนที่เข้าไปดูแล้วก็แฟนคลับ everyone ที่ support นะคะ คือมันเกินคาดสุดๆจริงๆ เราไม่คิดว่าจะถึงตรงนี้คือหนูก็คุยกับพี่ภูมิกับพี่มุกตลอดเลยว่า เป็นไงบ้างคะแบบเอ่อ is it okay everything okay มันพี่เขาก็ส่งมาดูว่าวันนี้เบคแบบนักเรียนสอบเสร็จมาดูกันเยอะมากๆแบบเขาเขาชมหนูด้วยนะแบบคือพี่มุกคอยให้กำลังใจตลอดเลยค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะแล้วก็ fighting ด้วยกันค่ะ
เออของเป็นหนังเรื่องแรกแล้วทำได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่มันมันเกินคาดสุดๆค่ะ
ร้อยล้าน
ร้อยเออ
ยังยังไม่
เออ
อ่านี่ไง
ถึงยังไม่ถึง
ฟรีฟรี
สามสิบล้านของ
ร้อยล้าน
การันตีให้น้องเลย
ล้านล้านล้านในการ
มาแน่
เออ
เราดูไปกี่รอบ
เพราะพี่ฟีนดูร้อยล้านรอบ
บอกเลย
ว้าย ดูสามรอบ
เออ เออถ้าถ้ามันได้ร้อยล้านแล้วเบสอะมันจะแบบยังไงเราต้องมีชื่อแบบจารึกแบบนักแสดงนางเอกหนึ่งร้อยล้านเธอยังไงจ๊ะ
หนูรู้สึกว่ามันก็คงอยู่กับหนูตลอดแหละค่ะว่าหนังเรื่องแรกเราทำ
น่าแน่นอน
achieve เท่าแบบเท่านี้แบบโหถือว่าเก่งมากๆแต่ก็ต้อง
ใช่
มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าทุกคนไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะทุกคนไม่ได้ช่วยกันค่ะก็ thank you to everyone นะคะ
อ่ะพูดถึงโปรเจกต์ของเราสองคนดูเลยนะตอน
เอออยู่ใน
อ๋อ
นี้เริ่มอะไรไปถึงไหนแล้วแฟนๆเขาก็ตื่นเต้นกันแบบสุด
นั้น
หนูว่าน่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังเอ่อ ตัดต่อ pilot
yeah yeah
อ๋อ
something อะไรบางอย่างเพราะว่าหนูมี pre-production เร็วๆนี้ด้วยค่ะแล้วก็ เอ่อมีเวิร์กช็อปแล้วก็น่าจะเปิดกล้อง
ตื่นเต้นอยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ภายในภายในปีนี้แหละใช่นี่ก็อยากดูเหมือนกัน
ๆคือคือยังไงก็คือเริ่มเปิดกล้องในปีนี้นะเพราะว่าเห็นงานเยอะทั้งคู่เลยคนจะสงสัยว่าจะเอาเวลาตอนไหนไปถ่ายอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ น่าจะน่าจะช่วงท้ายท้ายปีแล้วอะปลายปีปลายปีค่ะ
ใช่
ประมาณนั้น
แอบตื่นเต้นกันขนาดไหนเพราะ ว่าหลายคนก็ลุ้นว่าพอดูจากแค่โปสเอ่อโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาเนาะแล้วก็แบบว่าโอ้โหเขาคาดเดาคิดกันไปเยอะแยะ
อืม หลายหลาย หลายคนเขียนบทแหละ
ทุกทุกคนเป็นทุกคนเป็นนักเขียน
อยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เลย
ก็ก็ก็ดูดูทุกคน create อะแบบว่า
ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง
ใช่แต่น่ารักมากค่ะแบบว่า
ใช
มันมั่นตื่นเต้นอยู่แล้วด้วยด้วยตัวบทด้วยตัวหนังมันแบบ ไม่กล้าพูดเยอะเหมือนกัน <laughs> กลัว spoil
ไม่พอย
ใช่มันมันพลิก character ไปเยอะเลยค่ะแล้วก็ไกลตัวกว่าเดิมเยอะ มากๆแต่ภาพสวยเนาะ
mood and tone everything หนูว่าทุกคนจะต้องสวยมาก สวยมากจริงๆค่ะ
เราเองก็ตื่นเต้นแฟนคลับก็ตื่นเต้นแต่ก็ต้องรอกันใน
ใช่ก็ต้องรอไปด้วยกันเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นหนังที่เล่นคู่กัน เรื่องแรกเลยด้วย
ใช่ค่ะ
Yeah.
คาดหวังว่ามันจะแบบคาดหวังไปล่วงหน้าว่ามันจะแบบ go inter ไปเลยอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ากระแสเรา inter fan ก็เยอะ
คาดหวังที่ทุกคนดูแล้วสนุกค่ะ
อืม
แบบมันเป็นบทบาทใหม่ storyline ใหม่ๆก็อยากให้ทุกคนสนุกค่ะ
อ่ะนอกจากเรื่องคู่เอาไปที่ซีรีส์ของกรีนบ้าง
พี่ฟรีนเป็นไงลางสังหรณ์ได้เริ่มถ่ายทำยังของตัวเอง
อ๋อหนูอยู่ในขั้นตอนการ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่าแต่ว่าแฟนคลับน่าจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับบทละครของหนูจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่หนูอยู่ใน process ที่กำลังแบบ เริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆใช่ค่ะ
Yeah.
เรียกได้ว่าตัวละครนี้มันก็แบบมิติใหม่ของเราเลยหรือเปล่า
แล้วก็ ใช่มันทำอะไรมากกว่าที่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 ตัวละครปกติทำเยอะเลย
ฮะ
<laughs> ใช่
มันมันพีคกระโดดไปเลยจากตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเลยฟรีจากแบบบท
ด้วย
อืม
อะไรเนี้ย
ด้วยค่ะเพราะว่ามันอยู่ใน part อดีตอ่ะมันจะต้องแบบเราเรายิ่งยิ่งตัวบทมันต้องพูดภาษาเขาเรียกว่าอะไรเป็นทางการเนาะเรียก
อืม
เขาเรียกว่าราชาศัพท์
ภาษาโบราณ
อ๋อ
อ๋อไปละ
อ๋อใช่เป็นราชาศัพท์อะไรเงี้ยค่ะก็ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ว่าเหมือนจะได้ยินมาว่าใกล้จะได้ถึงคิวหนูแล้วใช่
อย่างนี้ต้องเข้าคลาสเข้าคอร์สแบบฝึกจริงจัง
โอ้ฝึก
เข้า
เนาะแบบเพราะ
เข้าค่ะเข้าค่ะ
เรียกได้ว่าเขาก็ต้องมีแต่งองค์ทรงเครื่องเรียกว่าเราจะเห็นความ
ยากมาก
เออ
สวยสะพรึงของพี่พี่ฟรีนเลยหรือเปล่า
ฟรีนไหม
บทบทเหมือนใช่ไหมไม่รู้
อาจจะเป็นชุดไทยมั้งคะใช่แต่หนูไม่รู้ว่าแบบมันจะมาแบบเออราชการไหนหรืออะไรยังไง
แล้วเราต้องมีกับ ซี จี ด้วยเตรียมตัวหรือเปล่า
คิดว่าน่าจะเป็น green screen ป่ะคะแต่ว่า
สบายสบายหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้อ่าพูดเยอะอีกแล้
สบายหรือเปล่านะ
ว
ซีจีก็ต้องมาอะไรก็ต้องมีชุดชุดจัดเต็ม
น่าน่าจะมีค่ะคิดว่าน่าจะมีแต่ว่าไม่ไม่รู้พูดเยอะอีกแล้ว
ว้าย
อ่าอ่ามันไม่ไม่ไม่เอาเออ
ประมาณนั้ น
เออ
มามา แฟนมีตดีกว่าของพี่ฟรีนคอนเซ็ปต์สองก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักคือตอนแรกหนูเห็นในเอ่อในโคทวิตอะเขาบอกว่าพี่ฟรีนกับลูกไม้ตายแน่ๆอะไรเงี้ยแต่แบบว่ารูปออกมามันดันเป็นแบบ <laughs> เป็นเปียเป็นน่ารักอะไรเงี้ยหนูว่าก็เป็นอีกลุคนึงที่
น่ารัก
ไม่ค่อยได้เห็นดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้แต่งอะไรแบบน่ารักน่ารักส่วนใหญ่จะเป็นเท่ๆแซ่บๆอะไรอย่างงี้ก็
อ่ามาน่ารัก
ใช่อยู่ในทุ่งดอกทิวลิปก็เป็นคอนเซปต์
แล้วก็มี instrument
เป็น musical
แต่ว่าเห็นคุณมีบ้งด้วยนะ
อ๋อใช่ตื่นเต้นมากเลย เป็นแบบเอออันเนี้ยเอาไว้โบก
เขาทำเขาทำขายหรือคุณทำเองหรือเปล่า
มาอายเป็น official
เป็นใช่ค่ะเป็น
ใช่ไหม
official เลยแบบว่าทางค่ายทำให้
โอ้ นี่เดี๋ยวต้องไปดูแล้วไปโบก
ใช่จะ
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
แล้วอย่างตรงนี้น้องเบคน้องเบคจะต้องซื้อหรือว่าได้ฟรีเหมือนพี่ฟรีน
ซื้อ
หรอ
เราอุดหนุนเราอุดหนุน
ก่อนนะ
เออ แต่ว่าล่าสุดเราเห็นใน story มีคุณมีน้องเบคมีพี่นาไปอัดเพลงกันนี่คืออะไรเอ่ยเรา
อ๋อ
spoil ได้ไหม
อ๋อเออเป็น Special Project ค่ะ
yeah special project
ใช่ที่ที่ไม่ใช่แฟนมีตของหนู
พวกคุณจะโชว์อะไรกันอีกเหรอ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
เจนนันโบ
เจนนุ่นโบ
อ๋อ
รีนค่ะ
เบคค่ะ
เออ
ฝากฝากเรื่องของงานของ
อ่ะ
สุดท้ายอะค่ะ
ฟรีนเบคเยอะเลยเยอะเลยฝาก
ฝาก support support
แฟนคลับเลยนะ
เอ่อก็ฝากแฟนๆนะคะติดตามทุกๆผลงานเลยที่
ใช่ค่ะ
Idol Factory นะคะแล้วก็เอ่อหวังว่าจะได้ enjoy ด้วยกันในทุกๆงานเลย่ค่ะ
ใช ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณ
นี่ขอบคุณค่
อ่ะถ่าย insert นะคะ
ขอบคุณครับขอบ
ะ
อย่า
คุณครับ
นะลูก
เพิ่งอย่าเพิ่งเร่งนะคะ